สวัสดีครับ ผมนายชินพงษ์ แสนประสิทธิ์ รหัสประจำตัวนักศึกษา หกแปดสามศูนย์หนึ่งศูนย์สี่ศูนย์หนึ่งสี่สาม
สวัสดีครับ ผมนายสุภกิจ สิริ รหัสประจำตัว หกแปดสามศูนย์หนึ่งศูนย์สี่ศูนย์หนึ่งห้าเจ็ด
Input เอส หนึ่ง
หนึ่ง
เอ็กซ์ หนึ่ง
เอสสอง
เอส สอง เอ็กซ์ สอง เอส สาม เอ็กซ์ สาม เอฟ สาม เอ็กซ์ สี่ Output เค หนึ่ง วาย หนึ่ง เอช หนึ่ง วาย สอง เค สอง วาย สี่ เอช สอง วาย สาม เมื่อกด เอส สอง ส่งผลให้ เค หนึ่ง และหลอดไฟตัวที่หนึ่งทำงาน เมื่อกด เอส สาม ส่งผลให้ เค สอง และหลอดไฟดวงที่สองทำงาน เมื่อกด เอส หนึ่ง ส่งผลให้วงจรทั้งหมดหยุดทำงาน แต่เมื่อกด เอส สอง เอส สาม จะสลับการทำงาน เค หนึ่ง และ เค สอง จะไม่ทำงานพร้อมกัน